เรื่องราวของคนคลั่งรักไม่ได้มีแค่คู่รักรุ่นเล็กเท่านั้นนะคะ แต่ว่าคู่รักที่อยู่ด้วยกันมายาวนานกว่า สิบ ปี อย่างคุณเอ๋ พรทิพย์และคุณป๋อ ณัฐวุฒินะคะ ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้คุณภรรยาเนี่ยผอมลง และก็สวยขึ้น ก็เลยมีแต่การแต่งตัวแบบปังๆ แซ่บๆ โชว์หุ่นบ้างนะคะทำให้คุณสามีเนี่ยก็หวงหนักมาก รีบตามรีทัชดูไม่แทบไม่ทันระบายแบบนี้เลยล่ะค่ะ
หลายคนอาจจะแบบว่าเอ้ยนางแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่าเขาห่วงจริงๆคือก่อนที่เอ๋จะใส่ชุดอะไรเนี่ยต้องเอามาให้เขาสกรีนก่อน ต้องมาให้ดูก่อนว่าผ่านไหมโป๊ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขาต้องดูก่อน
อันนี้คือเพิ่งมาเป็นใช่ไหมคะ
ก็สักประมาณช่วงที่ผอมอะ
แบบว่าเราสวยขึ้นเขาก็เลยยิ่งหวง
คือเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยแต่งมั้ง อาจจะแบบปกติธรรมดาไม่ค่อยแต่งเพราะเมื่อก่อนเราอ้วนไงแต่พอมันผอมปุ๊บมันก็เหมือนเราก็มั่นใจมากขึ้นแล้วก็กล้าแต่งเมื่อก่อนเขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่ชุดว่ายน้ำบอกเอาพี่แล้วมันมาทะเลแล้วจะให้ใส่ชุดอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ใส่ชุดว่ายน้ำเขาก็บอกว่า ก็พี่ก็งงไงว่าทำไมต้องถ่ายก็ใส่ก็ใส่ได้แต่ทำไมต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอพอเขาคงชินแล้วมั้งคะเขาก็เลยเออเออเออลงลงไปเหอะถ่าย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 ไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่เขาก็จะมา retouch เราเอง
เขาก็จะเรียก อันนั้นเขาแกล้งเอ๋เอ๋วะเขาแกล้ง
เคยถามไหมว่าเอ้ยพี่พี่ป๋อทำไมเออ
ก็เคยถามว่าพี่เอ๋ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะแล้วเอ๋ไม่เคยมีใครไม่เคยอะไรพี่จะมาห่วงเอ๋ทำไมอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็พี่ก็ไม่รู้จักตัวเองเหมือนกันว่าพี่เป็นอะไรอยู่ตอนนี้พี่ก็งงเหมือนกันพี่แบบเสียฟอร์มมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอ๋เองอะครับโอเคไหมครับที่เขาแบบใส่ใจขนาดนี้เราชอบไหม
เอ๋ว่าบางทีเราก็สะใจดีสะใจดีเนาะ
สะใจ
อย่างเมื่อก่อน
คือแบบมันก็สะใจดีคือแบบว่าปกติแล้วผู้หญิงอาจจะต้องห่วงผู้ชายว่าเออเดี๋ยวกลัวผู้ชายไปมีคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกันคือตอนนี้คือเขากลัวเอ๋จะไปมีคนอื่น เออเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเออเอ๋แต่งทำไมทำไมจะต้องแต่งทำไมจะต้องแบบแต่งตัวทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาอยู่บ้านเนี่ยอย่าได้ออกเลยนะ อย่าได้ออกออกนี่คือจะโมโหปิดประตูเสียงดังไม่ชอบ คือถ้าเขาอยู่เนี่ยเอ๋ก็จะไม่ออกแต่ถ้าเขาเขาไม่อยู่เอ๋ออกอย่าให้พี่รู้นะว่าเอ๋ไปมีใครพี่เอ๋ตายแน่อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแต่ว่าเราก็บอกเฮ้ยพี่เอ๋ไม่เคยมีประวัตินะเอ๋คบกับพี่มาเป็นสิบห้าสิบหกปีเอ๋แบบ เอ๋ก็มีพี่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ